กินขนมเหรอคะ อร่อยไหมคะ ยีให้พี่ฟ้าหน่อยดิ อร่อย เอ้ยพี่ฟ้ากินด้วยได้ไหมคะ กินด้วยได้ไหมคะ ได้เหรอ เอามาให้พี่ฟ้า Thank you อันนี้ให้พี่ฟ้ากินพี่ฟ้ากินแล้วนะ โอเคไหมคะ โอเค พูดสิ พูดดิโอเคแล้วเงียบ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 เอาเหรอคะเอาพี่ฟ้าให้ Thank you ก่อน โอเค อร่อยไหม Thank you. ไม่เอาแล้วค่ะ พี่ฟ้ามีแล้วนี่พี่ฟ้ามีแล้วเอาเลยค่ะ กินเลยครับงัง